งวดที่แล้วถ้าใครเห็นช่องจริงเราก็คือผมเน้นเลขธูป เลขธูปเราคือแปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ดอันนี้ก็แล้วแต่ใครจะถูกไม่ถูกด้วยนะครับบางคนก็อาจจะไม่ซื้อแปดเจ็ดอาจจะซื้อแต่ศูนย์เจ็ดก็มีนะครับเนาะอ่า แต่ว่าถ้าสังเกตมันถ้าดูไลฟ์สดวันนั้นวันนั้น คืองวดเมื่อกี้จะมีเลขเรามันจะมีอยู่สองชุดระหว่างใบสีแดง กับเลขธูปแต่งวดเมื่อกี้ผมเลือกให้ก็คือเลขธูปเพราะใบแดงเก้ากับศูนย์มันเถียงกันอยู่มันไม่มาเลยนะครับทีนี้อาจารย์จะให้ชุดหนึ่งเมษายนนะครับเนาะให้เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้สติวิจารณญาณนะครับใครที่รับชมอยู่แชร์ให้อาจารย์คนละสองแชร์ให้คนลำบากได้เห็นคลิปนี้นะครับเนาะวันนี้ก็เป็นของจริงเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันครับ สวัสดีครับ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 
แม่ตั้งใจมาจาก
โอ
ลพบุรี้ มาตั้งแต่หกโมงเช้าเลยเพิ่งมาถึง
โอ้เพิ่งมาถึงเนาะแม่เนาะ ไม่ว่างนะเนี่ย ได้ชุดได้จากอังกฤษมา บอก อ๋อ จริงๆวันนี้ติดธุระครับติดธุระก็เลยมีพวกพี่ๆจากอังกฤษบอกว่าอยากเจอก็เลยมาก็เป็นโอกาสโชคดีไปเพราะว่าปกติก็ อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อนเด้อเอา เดี๋ยวนะมันดีเห็นเลยนะ เอาวิดีโอก่อนเด้อครับครับสวัสดีวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดมีนานะครับเนาะ เอฟ ซี เดินทางมาจากอังกฤษก็มีนะครับแล้วก็จากจากไหนนะแม่เนี่ย
ลพบุรีค่ะ
ลพบุรีก็มีเนาะโอ้หลายที่นะครับเนาะเอาขออวยพรให้ถูกสามตัวถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ไม่ถูกมานานแล้วจ้ะ
โอ้เป็นยังไง เลขติดตามมานานหรือยังกันครับ ช่วงเมื่อกี้ก็ก่อนหน้านี้ก็ฮอตมากเนาะแปดงวดเก้างวดนะช่วงหลุดก็หลุดอ่าช่วงหลุดก็โดนด่าเละนะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้เนี่ย ผมก็ได้พักผ่อนเพราะว่าช่วงเมื่อกี้เนี่ยช่วงที่มันเข้าติดๆเนี่ยผมไม่มีโอกาสเราไม่ได้มานั่งคุยกันอย่างนี้หรอกเพราะว่าเราต้องนั่งอยู่ข้างนอกคนมันเยอะครับ แล้วก็งวดที่แล้วถ้าใครเห็นช่องจริงเราก็คือผมเน้นเลขธูป เลขธูปเราคือแปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ดอันนี้ก็แล้วแต่ใครจะถูกไม่ถูกด้วยนะครับบางคนก็อาจจะไม่ซื้อแปดเจ็ดอาจจะซื้อแต่ศูนย์เจ็ดก็มีนะครับเนาะอ่า แต่ว่าถ้าสังเกตมันถ้าดูไลฟ์สดวันนั้นวันนั้น คืองวดเมื่อกี้จะมีเลขเรามันจะมีอยู่สองชุดระหว่างใบสีแดง กับเลขธูปแต่งวดเมื่อกี้ผมเลือกให้ก็คือเลขธูปเพราะใบแดงเก้ากับศูนย์มันเถียงกันอยู่มันไม่มาเลยนะครับทีนี้ก็ แล้วถ้าใครได้ดูไลฟ์สดผมจะบอกว่าเลขวงในเราที่ปล่อยออกมาก็คือหนึ่งสี่แล้วก็เจ็ดแปด ซึ่งเจ็ดแปดมาชนกับเลขธูปนะครับเนาะวันนั้นถ้าใครได้ดูคือสั่งอัดไปก็ จริงๆวันนี้ก็จุดธูปมาแล้ว จุดธูปมาแล้วแล้วก็เลขที่เน้นงวดนี้นะครับอ่ะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเนาะขออนุญาตไลฟ์สดนะครับคลิปนี้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อ ก็ทุกอย่างก็เป็นแนวทางเด้อโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับอาจารย์เนี่ยไม่รู้หรอกว่าหวยออกอะไรถ้ารู้ก็คงไม่ต้องลุ้นต้องขายบ้านขายนาซื้อแล้วนะครับเนาะก็ให้ไปเป็นแนวทางนะครับเนาะ ก็ช่วงนี้เพจปลอมมันเยอะเพจจริงเนี่ยจะไม่ทักไปหาไม่แอดเพื่อนไปแล้วก็ไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน จะไม่ทักไปหาเลยแต่ถ้าเห็นไปเข้ากลุ่มอะไรอ่ะไม่มีนะครับอย่าไปเชื่อก็ตอนนี้เพจปลอมมันแกล้งด้วยการปล่อยเลขมั่ว มีแปดบ้างมีหกบ้างมีห้าบ้างสุดท้ายเป็นร้อยเลข ผมก็โดนด่าเขาก็จะบอกว่าธูปอะไรมึงจุดทุกวันอ่า ใช่ไหม ธูปเราก็จุดครั้งเดียวแหละงวดเมื่อกี้เราก็จุดได้แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดแค่นั้นนะครับเนาะ ก็แล้วแต่บุญว่าใครจะถูกไม่ถูกเนาะ บางคนก็อาจจะถูกบางคนก็อาจจะไม่ถูกเช่นอาจารย์เนี่ยได้เยอะ แต่ว่าลอตเตอรี่สองร้อยยี่สิบใบมีแต่แปดเจ็ดไม่มีเจ็ดแปด เห็นไหมเนี่ยขนาดเจ้าของสำนักยังไม่ได้นะครับส่วนงวดนี้ชอบที่สุดก็คือห้า โดยเฉพาะตัวนี้หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้าเนี่ย หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดห้าแค่นี้พอ หนึ่งเจ็ดห้า อ่า เราจะกลับตำแหน่งไหนโต๊ะตรงก็เรื่องของเรานะครับแต่ว่า สนับสนุนลอตเตอรี่ก็ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดคือเราตัดเล่นอยู่ในเนี้ยนะครับเนาะเลขวิ่งงวดนี้ คิดว่าห้าน่าจะมา อืมคิดว่านะครับเนาะ แต่ช่วงนี้เลขวิ่งผมมันเข้าป่าเออเข้าป่าไป มันก็จะมีนี่แหละหนึ่งเจ็ดห้าที่เป็นตัวเน้นเลยใช่ครับอ่าจดไว้เด้อ อ่า นั่นแหละหนึ่งเจ็ดห้าเราจะสลับตำแหน่งไหนก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าผมชอบหนึ่งเจ็ดห้า แต่ชอบสุดก็คงเป็นเจ็ดห้านั่นแหละในนั้นนะครับ ครับส่วนเลขธูปเลขธูปจุดมาแล้ว เดี๋ยวนี่ปากกาไว้ยังไง เขียนใส่มือนะ ไอ้ขอเมจิกนะ ได้แล้วพ่อเยเพชร เอามาคือไม่พูดไปนะ เลขธูปเนาะ
อาจารย์เขียนให้ใส่มือนะครับ
เลขธูปงวดนี้นะครับจุดได้แปดหกสาม อ่า มันจะมีธูปกับนี่เด้อทุกคนเด้ออย่าดราม่าเด้อ ครับเราสามารถตัดเล่นแปดหก แปดสาม หกสามได้อันนี้ก็ไปตัดเอาแต่ว่าจุดได้แปดหกสาม แปดหกสามหรือเราถ้าเราจะซื้อเรากลัวหกเป็นเก้าเราก็ซื้อแปดเก้าสามได้เด้อมันชอบเป็น ถ้ามีหกเนี่ยชอบเป็นอ่า ครับแต่ว่าช่วงนี้ธูปเราแม่นธูปเราเข้ามาสองงวดแล้วนะ งวดก่อนก็เจ็ดเก้าแต่งวดเมื่อกี้เนี่ยถ้าใครตัดเล่นเจ็ดแปดนี่ก็เต็มเต็ม อ่าเต็มเต็มมันก็มี เอฟ ซี ถูกหลายแสนอยู่นะครับก็อย่าลืมวันสุดท้ายเวลาผมไลฟ์สดเข้าไปฟังมันมีเลขวงในเลขวงในเข้ามาสองงวด งวดที่แล้ววงในก็คือเจ็ดเก้าออกเจ็ดเก้างวดเมื่อกี้มีหนึ่งสี่กับเจ็ดแปดผมก็เลยบอกว่าเจ็ดแปดชนเลขธูปเราอัดเลยไปย้อนดูเด้อ นะ แต่ว่าขนาดลูกน้องผมผมบอกแค่นั้นก็ยังได้ร้อยหนึ่งได้ห้าสิบเองผมมาได้เยอะนะครับผมได้เยอะอืม ผมก็ อ่ายกเลิกโพยอื่นแล้วก็มาซื้อตัวเดียวนะครับนะแต่ว่าถ้าออกแปดศูนย์ได้เยอะกว่านี้นะครับหลายคนถามหาแปดอยู่ในแปดมันเพิ่งมานะผมให้ตั้งนานเนี่ยแต่ว่าเลขธูปเราก็ไปตัดเล่นได้ตัวที่สวยสุดในนี้ก็คงเป็น แปดสามสวยสุด อืมแปดสามจะสวยสุดครับเนี่ยอ่า
สามนะครับ
ใช่ครับสวยสุดอ่า เพราะว่างวดที่แล้วธูปเรามันแปดศูนย์เจ็ด เนี่ยแปดอยู่นี่ศูนย์อยู่นี่เจ็ดอยู่นี่มันออกแปดเจ็ดเห็นไหมอ่าอ่าวันนี้ก็ตำแหน่งเดียวกันน่าจะแปดสามนี่ก็สวยสุดในธูปนะครับส่วนอีกชุดหนึ่งก็เป็นหนึ่งเจ็ดห้ามันจะมีอยู่สองชุดแต่ว่ามันก็พอพอซื้อได้อยู่พอซื้อได้อยู่ครับมันก็ไม่ถือว่าเยอะ นะครับเนาะแต่ว่าถ้าคนจะถูกซื้อตัวเดียวก็ถูก คนไม่ถูกซื้อร้อยเลขก็ไม่เข้า อ่ามันก็แล้วแต่ดวงแล้วก็กลับไปบ้านเดี๋ยววันนี้จะพาไหว้ปู่แล้วจะเปิดโชคให้จะได้มีโชค มันก็มีวันนี้ก็มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่สิบสองล้านนะครับเนาะ กระดวงของเพื่อนหรอกแล้วก็ กลับไปบ้านเนี่ยเราไปเปิด YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าบทขอขมากรรมอาจารย์นอตตี้กินข้าวอาบน้ำเสร็จ ด่าสามีเสร็จเนี่ยเราก็มาขอขมากรรมนะ เราก็มาสวดแล้วก็นอนเลยนะครับนอนจะได้ตัดกรรมบางคนเนี่ยบุญมีแต่กรรมบังบุญมีคืออะไร งวดไหนอาจารย์ให้เข้าเนี่ยกูไม่ถูกกูไม่ซื้องวดไหนให้ไม่ถูกกูซื้อทุกตัว
ใช่
เนี่ย
แม่เนี่ย
หรือว่าอาจารย์ไหนดังพอเราไปเล่นด้วยแค่นั้นแหละไม่ใกล้เลย เอาสมัยแม่น้ำหนึ่งดังๆเราไปซื้อตามก็ไม่เข้าอืมอาจารย์นอตตี้โอ้เขาว่ามาแปดงวดงวดที่เก้าเราไปเจอหลุดอ่าผมเริ่มดังศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์อืม หนึ่งพฤศจิกาโหโดนศูนย์พ่อมึงเหรอเขาบอกว่านั้นไม่เข้าแล้วก็มาดังอีกครั้งก็แปด อาจารย์นอตตี้แปดอยู่ไหนฮะ แต่ว่าที่คนถูกเยอะสุดน่าจะเป็นสิบเจ็ดมกราเจ็ดเก้าเจ็ดนะได้คนละหลายล้านเลยงวดนั้นคือแบบสะใจมากแต่งวดนี้ผมไม่ได้คิดว่าผมไม่สบายก็เลยไม่ได้อยู่นะครับแต่ว่างวดนี้ก็ถ้าดูเพจจริงเนี่ยผมบอกว่าชอบสุดก็คือเลขธูปแปดศูนย์เจ็ด นะครับเก้าศูนย์เนี่ยก็มีอยู่แต่ว่าชอบแปด แปดศูนย์เจ็ดแต่ แล้วก็งวดนี้ถ้าชอบสุดผมชอบ ธูปเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยจุดแล้วจักรจันทร์ก็ร้องอยู่แปลว่าปู่เอาผมจุดสองรอบ รอบแรกผมจุดได้สี่ศูนย์หนึ่งผมไม่เอาปู่ทุบทิ้งเลยแบบตุ้ม อืมก็เลยเอ้ยมันไม่สวยแล้วก็รอบสองก็เลยขอปู่ใหม่แล้วจุดปุ๊บจักรจันทร์ก็ร้องขึ้นเลยก็แปลว่าเออท่านชอบอยู่ครับท่านชอบ อยู่อยู่กับพี่ทักคนลุกอยู่ครับเมื่อคืนก็ นี่แหละมันขึ้นตัวนี้เลยแปดหกสามได้พี่น้องเลยแปดหกแปดสามหกสามเนี่ย วี ไอ พี ได้เนี่ย อืมได้เจออาจารย์ในรอบหลายอาทิตย์ครับ ก็หนึ่งเจ็ดห้าเมื่อคืนฝันเขาว่างไม่มีอะไรเมื่อคืนฝันว่า เกี่ยวกับเลขหนึ่งเจ็ดห้าครับผมพูดได้แค่นี้ว่าผมฝันเกี่ยวกับเลขหนึ่งเจ็ดห้าเลย หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดห้า นี่คือเลขฝัน เอ้ยนี่คือเลขที่ให้เลยนะครับหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดห้านะครับหนึ่งเจ็ดห้า นะนี่คือเลขจริงนะครับก็เป็นแนวทาง นะก็ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับ ก็ใช้สติในการรับชมแล้วก็คอมเมนต์ ถ้ามีสติในการคอมเมนต์ก็จะรู้ว่าเฮ้ยอาจารย์แกก็บอกอยู่ว่าเป็นแนวทางนะสนับสนุนลอตเตอรี่ถูกกฎหมายแค่นั้นครับ แล้วก็เลขธูปผมพูดเลยว่าแปดหกสามอ่าฟังมันมีเลขอยู่สองชุดระหว่าง หนึ่งเจ็ดห้ากับเลขธูปนะครับและคนก็จะบอกว่าร้อยวันร้อยเลขก็แล้วแต่ครับมันเป็นแนวทางถ้าผมรู้ว่าออกตัวไหนผมก็คงให้ตัวเดียวอ่าก็มีแค่นี้แหละครับหนึ่งเจ็ดห้ากับแปดหกสาม แปดหก แปดสาม หกสามแต่รอบนี้ในใจผมชอบทั้งสองนะแต่ว่าผมเทใจให้หนึ่งเจ็ดห้าเยอะนิดหนึ่งนะผมพูดเลยว่ารอบนี้ผมเทใจให้หนึ่งเจ็ดห้าเยอะมาก เดี๋ยวก็รอวงในเนาะเดี๋ยววงในมาอยากรู้ว่าวงในจะ ไม่เอาลอตเตอรี่มาแล้วจ้าไปเอาลอตเตอรี่มาแล้วซื้อไว้แล้วค่ะหนึ่งเจ็ดห้า แปดหกสามไว้ด้วยเด้อสนุกดีกับห้าห้าครั้งแรกที่ได้ไปหนึ่งเจ็ดห้าแล้วก็แปดหกสาม ถ้าหนึ่งเจ็ดห้าก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดห้าถ้าแปดหกสามก็แปดหก แปดสาม หกสามแต่ตัวที่ชอบที่สุดในแปดหกสามก็คือแปดสามด้วยพี่น้อง ถ้าในหนึ่งเจ็ดห้าตัวที่ชอบที่สุดผมคิดว่าเจ็ดห้าผมตัดเลขท้าย